ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านนะครับพรุ่งนี้นะครับสัมภาษณ์สด นะครับกลุ่มผู้ ออกไป ขับไล่นะครับ หรือออกไป แสดงความไม่พอใจนะครับ กับคุณตั๊กนะครับสัมภาษณ์สดตอน 4 โมงเย็นนะครับ ที่สถานีโทรทัศน์ภาคประชาชนนะครับ FM 89 เมืองพัทยานะครับอย่างไรก็ติดตาม ที่เว็บไซต์ที่ลิงก์นี้ที่ให้ไปนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ 4 โมงเย็นพรุ่งนี้นะครับ
คนไหนชื่อตั๊กอ่ะ
ไปวิ่งตามรถ
จอดลงจอดคนไหนชื่อตั๊กออกไปเลย
ไปวิ่งตามรถไป ไปวิ่งตามรถ
ต้องด่าต้องด่า
อีตั๊กไปยัดกันตรงหัวพ่อพ่อ